ครับมารุ่น อี พี สองครับผมต่อจากคลิปที่แล้วครับ มาชมกันครับผม ซอยรุ่นซอยเชียร์กันขึ้นบ้านนี้ วันนี้ก็ขึ้นรอบสองเลยนี่ครับผมรอบที่สองขึ้น สุดบ่บ่สุดอีก ขอให้ขึ้นนี่แหละครับผม โยกไปโยกมาโดนเติบแล้วครับผมยังบ่ขึ้นอยู่ ครับ ขึ้น โยก ซ้ายโยกขวาก็บ่ไปแล้วครับผม ได้ขึ้นมาได้หน่อยนึงแล้วขึ้นมาได้หน่อยนึงแล้วครับผม บ่ไปอีก บ่ขึ้นอีกครับผม พยายามแล้วเด้อครับผมพยายามแล้วว่าใส่วิธีสองแล้วครับผม หมุนตัวแล้วครับหมุนตัวแล้วบ่ไหวขึ้นบ่ไหวต้องใส่วิธีนี้ครับผม กดตัวลอยขึ้นเลย เอาย่างบัดนี้ย่าง ย่างเข้ามา โอ้ยรถก็ได้แต่มันบ่ ให้เป็นใจ ถึงฟ้าวออกไปหน้างานครับผมย่านหน้างานก็ท่า เอาซอยรุ่นซอยเชียร์กันครับผม ขึ้นได้ไปขึ้นได้แล้วครับผมมานี่ก็สิย่าง เข้ามาทางในไปแล้วครับโอ้ยชั่วสิขึ้นได้ครับผม คนผมขับก็ ขึ้นแล้วขึ้นอีกโอ้ยมือตกลงอีกซะน้อซั่นดอก เอาก็คอยพยายามหรอกครับผม ความพยายามอยู่หม้องใดความสำเร็จอยู่หม้องนั้นล่ะครับผมขึ้นได้สำเร็จครับผม คอยย่างมาล่ะครับผมคอยย่างมาเรื่อยๆ ซ้ำกันบ่ แท็กแต่ละข้างเราต้องเบิ่งซ้ายเบิ่งขวานำครับผมมันซ้ำกันบ่ เบิ่งครับผม ต้องบ่ซ้ำกันก็ต้องไปกดทั้งหลังอีกแล้วครับผมกดทั้งหลังเคลื่อนอีกละ เคลื่อนเบิ่งบ่ซ้ำกันก็กด กดแล้วครับผมกดละ บิด บิดไป อ่าเบิ่งซ้ำกันบ่ ทั้งหน้าก็บ่ซ้ำกันก็กดทั้งหน้าอีกแล้วครับผม ทั้งหน้าบ่ซ้ำก็กดใส่ ข้อรถไว้แล้วครับผมกดแล้วก็บิดตัวอีกแล้วครับผม มันบ่ซ้ำกันเราก็บิดให้มันซ้ำกันแล้วครับผมเอาจนมันได้พุ่นละ อ่าได้ที่ไป เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาแล้วครับผมเบิ่งอีก ได้บ่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ได้บ่เอาได้ไปเบิ่งทางพุ่นบาดนี้ ได้บ่ทางนั้นน่ะ ฝั่งนั้นได้บ่เอาฝั่งนี้ โอเค ได้ก็สิ กดบูมนอนลงแล้วครับผมบูมนอนลงเลยถือว่าอัน เสร็จสิ้นอันที่เรียบร้อยแล้วครับผมขึ้นเรียบร้อยครับ เอาขึ้นเรียบร้อยก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับผมซอยรุ่นซอยเชียร์กัน ซอยสิขึ้นได้ สวัสดีครับ